โอ้ แสงแดดแง่ตาพี่น้อง <coughs> ว่ามาทางนี้ สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มื้อนี้บ่หนาวปานใดนะ บ่ค่อยหนาวปานใดนะครับ มีแฟนคลับโทรมาเล่นนำนะครับพี่น้อง มีเกษตรกรโทรมาเล่นนำ เพิ่นว่าอยากให้ชาวทุ่งเอาหน้าตาของบรรดาน้ำหมักต่างๆ น้ำจุลินทรีย์ต่างๆ มาให้เบิ่งแหน่ว่าถ้าพร้อมใช้จะหน้าตาเป็นจั่งใด พร้อมที่จะนำไปใช้นี่ หรือบ่ทันพอใช้หน้าตาเป็นจั่งใด กายใช้พอถิ่มหน้าตาเป็นจั่งใดว่าซั่น เอามาให้เบิ่งแหน่ซั่น บางเทื่อฟังแต่คำเว้าแล้วไปเบิ่งของเจ้าของมันบ่เห็นภาพ มันคิดบ่ออกว่าซั่นว่า หน้าตาเป็นจั่งใด เช่น ชาวทุ่งบอกว่า ปุ๋ยอินทรีย์น้ำพร้อมใช้ <coughs> จะต้องกระบวนการของจุลินทรีย์สิ้นสุด ว่าซั่นว่า สิ้นสุดการย่อยสลายแล้วนะครับ ฝ้าขาวลดลง กลิ่นแอลกอฮอล์ลดลงเนี่ยมันเป็นจั่งใด อันเว้าจั่งซี้ก็มันฟังได้อยู่ดอก แต่ว่าอยากเห็นหน้ามันนะ มันเป็นหน้าตาจั่งใด จุลินทรีย์ลดลง กระบวนการสิ้นสุดนี่ ให้ชาวทุ่งมาให้เบิ่งแหน่ซะ ก็เลยเตรียมมาเท่าที่จะมีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับจุลินทรีย์หรือน้ำหมักต่างๆ พอใช้ บ่ทันพอใช้ พอถิ่ม บ่ทันพอถิ่ม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เอามาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง นี่นะครับ ตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวแรกนะครับ เป็นจุลินทรีย์ EM ก็คือ EM ที่ขยายในกากน้ำตาลนั่นเองนะครับ ถ้าหากเขายังพร้อมใช้อยู่ เขายังมีชีวิตอยู่ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ กลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันเหม็น บ่ทันกลิ่นเหม็น บ่ทันกลิ่นหืนนะครับ ถ้ากลิ่นผิดแผกไปจากที่เว้านี่ เช่น เหม็น กุย แงด <laughs> แงดเป็นจั่งใดล่ะ แงด <laughs> นะครับ ก็แสดงว่าเสียแล้วนะครับ แต่ถ้าหากยังมีกลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับพี่น้อง ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อาจจะมีคราบของจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง นี่ อยู่นี่นะ พร้อมใช้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องซื้อมาเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ อยู่ในกระป๋องนะครับ เป็นจุลินทรีย์ EM ตัวต่อมาพี่น้อง การขยายนมเปรี้ยว อันนี้ขวัญใจชาวทุ่งขยายไปเมื่อ 4 มื้อที่แล้วนะครับพี่น้อง จะสังเกตเห็นว่าเชื้อกำลังเดินเต็มที่นะครับ นมเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ จะมีนมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็นมสด ใส่นี่นะครับนี่นะครับ เชื้อกำลังเดินเต็มที่เลยนะครับ บ่ได้เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ บ่ได้เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์อันใดลงไปเลย มีแค่นมเปรี้ยวกับนมสดนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่นี่นะ แสดงว่าเชื้อเขาหมักแบบนี้เนาะ กำลังเดินเต็มที่ เอาปิดนะครับ เวลาเก็บนะครับ กลุ่มนี้นี่นะครับ ต้องเก็บให้พ้นแสง ทึบนะครับ ต่อมาก็เป็น อยู่ในฝาเนี่ยบอกว่าน้ำซาวข้าวบวกเครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ก็หมักคือกันนะพี่น้อง อันนี้ก็คือแป้งที่มันตกตะกอนนะครับ แป้งในน้ำข้าวหม่านั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือน้ำนะครับ ที่มันละลายธาตุอาหารต่างๆ จากข้าวนะครับ จากแป้งข้าวเนี่ยมาอยู่นี่นะครับ แล้วก็เชื้อจุลินทรีย์กำลังเดินคือกันนี่ก็ได้ เต็มที่เลย แสดงว่าบ่แม่นแต่คนมักเนาะ เอ็มร้อยเนี่ย <laughs> จุลินทรีย์ก็มักพุ้นเต็มเลยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในฮ่มคือกันนะครับ เก็บให้พ้นแสง ส่วนตัวนี้นะครับพี่น้อง เขาเขียนบอกว่าสารละลายดินดานก็คือหมักจากนมสดนั่นเองนะครับพี่น้อง น้ำหมักนมสดนะครับ นี่ อันนี้ก็คือจบแล้วนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับ EM นะครับพี่น้อง หน้าตาคล้ายๆกัน กลิ่นหอมเปรี้ยวคือกันนะครับ ยังใช้ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาไปลดลงใน <coughs> ดินแน่นดินทึบนะครับ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยได้ดี อันนี้ก็เก็บให้มิดชิดคือกันนะครับ ยังใช้ได้อยู่เนาะนะครับ ส่วนตัวนี้พี่น้องเห็นเนี่ย มิดอิมซิม บ่มีหยังเกิดขึ้นนี่ นี่คือฮอร์โมนไข่นะครับพี่น้อง ฮอร์โมนไข่ที่หมักด้วยกากน้ำตาลนั่นเองนะครับ นี่จะเห็นว่ามีชั้นของไข่นะครับ นี่ก็คือการสิ้นสุดกระบวนการหมักของจุลินทรีย์ ก็คือกิจกรรมของจุลินทรีย์หยุดแล้วเรียบร้อยพี่น้องนะครับ เหลือแต่น้ำเปล่าๆ บัดนี้นะครับ จุลินทรีย์อาจจะตายแล้ว อาจจะเบิดไปแล้วนะครับ แต่เหลือแต่น้ำนะครับ ในน้ำนี่นะครับ ละลายไปด้วย ในน้ำนี่เต็มไปด้วยแร่ธาตุอาหารพืชที่ได้จากไข่นี่แหละบัดนี้นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์มันย่อยไข่จนตกตะกอนลงเบิดแล้ว ส่วนที่ละลายอยู่ในน้ำนี่ก็คือบรรดาพวกแร่ธาตุต่างๆ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เหล็ก กำมะถัน หยังก็ว่าไปที่ไข่จะมีนะครับ ละลายอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่พืชพร้อมจะนำไปใช้บัดนี้นะครับ นี่คือสิ้นสุดกระบวนการหมักเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาจะเป็นจังซี่ บ่มีบอกบอกแบกแบก บ่มีบองบองแบงแบง บ่คือซุมนี้นะครับ ซุมนี้ยังจุลินทรีย์ยังกากซากอยู่นี่ นี่ยังบอกบอกแบกแบกอยู่นี่ แสดงว่ายังมีการหมักอยู่ ยังมีปฏิกิริยาของจุลินทรีย์อยู่ แต่นี่เงียบเรียบร้อยสงัดนะครับ เก็บสามารถนำไปใช้ได้คือกันนะครับพี่น้อง อันนี้ได้บรรยายทีหลัง แหล่ๆ นี่ แหล่ๆ ไว้นำหลังหมู่ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากกากกาแฟที่ชาวทุ่งหมักให้เบิ่งมื้อนั่นล่ะนะครับ ตักมานะครับ อันนี้ยังบ่ทันพร้อมใช้ปานใดนะครับพี่น้อง ยังมีบอกบอกแบกแบก ยังจุลินทรีย์ยังทำงานอยู่ว่าเถอะ ยังมีฟองอากาศ ฟองก๊าซ ฟองเกิดอยู่ ก็ต้องปล่อยให้สงบไปกว่านี้ จนกว่าจะเข้าสภาวะแบบนี้นะครับ จึงจะนำไปใช้เนาะ ส่วนนี้ให้เขาทำงานไปซะก่อนนะครับ ยังทำงานอยู่นะครับ สำหรับจุลินทรีย์ ส่วนตัวนี้นะครับ หมักจากนมนะครับพี่น้อง หมักจากนมนะครับ ก็ถือว่าพร้อมใช้แล้วล่ะนะครับ พร้อมใช้แล้วล่ะ ซึ่งจะมีจุลินทรีย์นิดๆหน่อยๆในนี่นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ยังบ่บึ้มบั่มบึ้มบั่มคือซุมนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะ เวลาเก็บก็เก็บให้มิดชิดจากแสงแดด ก็ว่าง่ายคือทุกอย่างที่นำเสนอมานี่ เก็บให้พ้นแสงนะครับพี่น้อง เก็บไว้หม่องทึบๆจักหน่อยนะครับ อย่าให้เขาโดนแสงแดดนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดนะครับ ส่วนตัวนี้บัดนี้ บักดำปื้อๆนี่แม่นหยังเนี่ย อันนี้เป็นน้ำหมักปลาที่ขวัญใจชาวทุ่งหมักไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ครับพี่น้อง ผ่านไปปีเศษๆแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเบิ่งสภาพทางในดูเป็นจั่งใดนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำปกติจะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวนะครับ จะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆนะครับ คือจั่งซี้ คือจั่งซี้นะครับ แต่ไอ้นี่หอมเปรี้ยวบ่นี่ ยาย <laughs> ขิวนะครับ พี่น้องสังเกตดีๆ จะเห็นนั่นล่ะ คล้ายๆกับมีหนอนอยู่ที่พี่น้องเนี่ยนะ คล้ายๆกับจะมีหนอนลอยอยู่นี่นะครับ คล้ายจะมีหนอนลอยอยู่ นั่นเด้หนอนนะครับ เกิดหนอนพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ ได้ผ่านมาได้ปีหนึ่งแล้ว กลิ่นของเขาบ่หอมเปรี้ยวพี่น้อง แต่จะเป็นกลิ่นฉุนๆ ขิวๆ คาดว่าน่าจะเกิดจากการย่อยสลายของกระดูกปลานะครับ หรือแคลเซียมนั่นเองนะครับพี่น้อง แล้วละลายอยู่ในนี้นะครับ จึงเฮ็ดให้มีกลิ่นขิวๆ ฉุนๆ นะครับ แต่ใช้ได้บ่ ก็ใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง จุลินทรีย์ยังบ่ ก็คือว่าคือสิบ่ยังแล้วล่ะ ป่านนี้ล่ะนะครับพี่น้อง นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งลองเทใส่หญ้าลองเบิ่งนะครับ 2 มื้อต่อมาหญ้าหาดเบิดเลย ตายยุบอ้อยสวยนะครับ เนื่องจากว่ามันเข้มข้นเกินไปบ่ คือจั่งใดนะครับ นะ ก็ใช้ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่หากใช้ในระมัดระวังจักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าคันสิเว้าไปแล้วก็เบิดสภาพแล้วล่ะนะครับ แต่หากก็ใช้ได้อยู่ดอกนะครับ ธาตุอาหารอาเหินก็อาจจะยังอยู่ เป็นปุ๋ยน้ำหมักปลานะครับพี่น้องนะครับ นี่คือบรรดาโฉมหน้าของน้ำหมักแล้วก็น้ำจุลินทรีย์ต่างๆ ที่ได้เฮาหมักไว้ถ้าใช้ในสวนนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ หมักแล้วนะครับ อยากฮู้ว่าหน้าตาเป็นจั่งใด เทียบเคียงๆ เอากับวิดีโอที่ชาวทุ่งนำเสนอไปนี่นะครับ โอ้ มันยังพอใช้อยู่ตัวนี้ เอายังใช้ได้อยู่ตัวนี้ โอ้ย มันพอถิ่มแล้วตัวนี้ ว่าซั่น เอา ก็จะมาลองเอาไปเทียบเคียงๆ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับน้ำจุลินทรีย์ต่างๆ นะ ของชาวทุ่งก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ขาดอยู่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเบิด เดี๋ยวจะขยายไว้อยู่นะครับ คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อน บัดนี้คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ ก็คงจะหายสงสัยนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเบิ่งโฉมหน้าค่าตาของบรรดาน้ำหมักต่างๆ พอใช้บ่พอใช้ พอถิ่มบ่พอถิ่มนะครับพี่น้องนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับผม